สวัสดีครับ วันนี้ก็เช่นเดิมครับ เรามาดูครัวต้นอ้อกันครับ ว่าวันนี้จะมีเมนูอะไรอร่อยๆให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้เชิญชม มาแล้วครับ เช่นเดิมครับ FC เรามาเต็มเลย น้องไก่กุ๊กกุ๊กไก่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกันยามเย็นที่ทิวไผ่บ้านเรา วันนี้นำเสนอเมนูให้ดูเครื่องปรุง แทนแทน
โอเค
อันนี้ลัดขั้นตอนนิดนึงคือทอดปลาเพื่อนๆทุกท่านก็คงจะทอดปลาเป็นแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ก็เลยทอดไว้ จะทำ ปลาราดซอสขิง
ปลาราดซอสขิง
ปลานิลทอดราดซอสขิง
โอเค สูตรครัวต้นอ้อ
ถูกต้อง
โอเคครับ เริ่มเลยครับ มีอะไรมั่ง
อันนี้มีขิงแน่นอนอาหารหลัก
ครับ ใช่
แล้วก็มีพริกจินดาหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็พริกขี้หนู กระเทียม
ครับ
แล้วก็ต้นหอม
ครับ
อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุง น้ำตาล น้ำมันสำหรับเจียวกระเทียม
แล้วก็เต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยว แล้วก็ซอสฝาเขียว แล้วก็ซอส
ใช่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 
หอยนางรม ยี่ห้อไม่ได้หันนะเพราะยังไม่เข้ามาโฆษณา
ใช่ใช่ครับเพราะยัง ขั้นตอนครับ ขั้นตอนมีการทำเลย
ก็เริ่มต้นเลย เดี๋ยวปอกขิง
โอเคปอกขิง
อันนี้วิธีง่ายๆก็คือปอกอย่างนี้
ใช่ปอกขิง นี่เคล็ดลับบอกเพื่อนๆพี่ๆ
อุ้ย จริงๆขยะทิ้งก็ได้แต่ไม่ดี <laughs> เดี๋ยวเราค่อยเอาไปทิ้งตรงที่อะไรนะต้นไม้ของเรา
ต้นไม้ไงครับ ใช่ กอไผ่เรานี่ครับเนี่ย ให้เป็นปุ๋ยไป
ใช่ ถ้าปอกกับมีดเราอาจจะเหลือขิงนิดเดียว เขาก็เลยใช้ช้อน
เคล็ดลับนะเออว่ะ
ก็เพื่อนๆหลายท่านก็รู้กัน คนที่ทำ
บางท่านก็ไม่รู้ครับนะ
อาจจะ
คนไหนรู้ก็ท่านที่รู้ก็ไม่เป็นไรครับ ผ่านเลย
คนที่ทำอาหารก็จะส่วนมากจะทราบ
ใช่ แต่ผมไม่ทราบนะ
อ้าวเหรอ
ผมสายกินครับ อีกหลายๆท่านผมว่าก็ไม่ค่อยได้รู้เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆหรอกครับ เชื่อเถอะ บางท่านก็สมัยนี้ก็เป็น อาหาร แกงแกะครับ
แกงแกะ
คือแกงถุงไงครับ
แกงแกะก็อร่อยนะ
ใช่
สะดวกสบาย
ใช่ แต่ว่าเราว่างๆครับ วันหยุดอะไรเงี้ย เราก็ทำ แล้วช่วงนี้ครับ เหมาะกับการทำที่บ้านด้วยครับ
ขิงแก่เล็กน้อยก็ไม่เป็นไร
ครับ
ใส่ได้เพราะเราให้ขิงมันนุ่ม
ใช่
น่าจะหมดแล้ว
เสร็จแล้วก็รอซอยเนาะ
ใช่
ใช่
อันนี้ไม่สวย ตัดทิ้ง มีดท่านไหนคมก็ระวังมือ อีกนิดนึง เมื่อกี้ไม่ใช่เคล็ดลับนะ ดมเฉยๆ หั่นไม่สวยเลย หั่นแค่นี้กันนะ
อืม
โอ้ขอโทษ
อืม
ขิงจะเป็นเสี้ยนหน่อย ขิงแก่ แต่ขิงแก่รสชาติจะหอมมาก
ยิ่งแก่ยิ่งอร่อยอะครับ
ใช่ อันนี้เหมาะสำหรับไปทำมันต้มขิง
อืม
สีต้องอย่างนะ มีเปลือกขิงนิดนึง ขิงใส่ไปได้เยอะๆ
ชอบชอบครับชอบกินขิงอยู่แล้ว มันทำให้บำรุงร่างกายด้วย
จะทำให้อะไรอะเลือดลมมันดีขึ้น
ใช่ใช่ใช่
สมุนไพรไทยมีประโยชน์ทุกชนิด
ใช่
ต้อง
แต่ส่วนตัวนี่ชอบกินนะหมากต้มขิงชอบ
อ๋อเอาก็ชอบ
ชอบอยู่แล้ว
เป็นอาหารแนวสไตล์จีนๆ
ใช่
คือที่บ้านทำกันมา แม่ทำมาเราก็กินมาเรื่อยๆ ใช้ปลาได้หลายชนิดนะ แต่ปกติที่ตอนเด็กๆจะกินปลาทะเล
อืม
ที่นี่เราอยู่บนภูเขาก็ปลาทะเลจะไม่น่าจะสดเท่าไหร่
ใช่
แต่จริงๆก็สดนะถ้าลงไปข้างล่าง
อืม
เพราะว่าเราไม่ไกลจากมหาชัยมาก กี่ร้อยโลไม่รู้
น่าจะเกือบ100 กว่าโล
<laughs> แต่บ้านบ่อก็ได้แค่
ไม่น่าเกินร้อย ใช่
10 กว่าโล
ใช่
ใหญ่หน่อยไม่เป็นไร ได้แล้วกับกะทิ หั่นพริกก่อนดีกว่า
ได้
ซอยพริก ซอยตามใจชอบ
ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยเนาะ
ใช่ใช่ แต่ว่าอาหารชนิดนี้ไม่ใช่อาหารเผ็ด
แต่ว่า อือฮึ
แต่ด้วย ใส่แล้วมันมีสีสันสวย แล้วก็มีรสชาตินิดๆ อาหารสไตล์คนจีนไม่ได้จืดชืดนะ ลองเข้าไปดู จีน มี FC เรา
นี่ครัวเราก็ธรรมชาติมากครับอยู่กับธรรมชาตินะมีไก่
ใช่
เป็น FC
เขียงไม่ได้เอาอันใหญ่มา
มีพริกรู้สึกว่ามีสองตระกูลนะ
ใช่ พริกนั้นสีสันจะได้สวยเพราะพริกขี้หนูจะเป็นสีเขียวสักเกือบทั้งหมด
อืม อือฮึ อืม
แต่ได้ความ รสชาติเข้มข้นจัดจ้านร้อนแรง
อื ม ร้อนแรงเหมือนคนทำอะครับ
<laughs> หั่นเอาที่เราสบายใจ
ใช่ใช่เอาที่ถนัด เราสไตล์บ้านๆนะครับ
ใช่แล้ว
กินอร่อยกินอร่อยปลอดภัยพอครับ
ทำง่าย ทำง่ายแต่ว่าอร่อยแล้วนี่ล้างแล้วนะ
จ้า
ลืมเอาเคล็ดลับมาบอก
ว่า
หอม หอมแดงในครัวเรือนอ่ะ ถ้ามันขึ้นต้น
ครับ
อ่อน ก็เอาไปปลูกได้ก็เป็นหอมอย่างนี้
อืม
ส่วนเราอยู่ตรงนั้นที่เดินผ่านมา
อือฮึ
แต่เหมื
อืม
อนเพื่อนเราจะกินเกือบหมดเลย
อื
<laughs> เพื่อนไก่
ม อือฮึ
อันนี้ก็ซอย
อือฮึ
ซอยตามใจชอบ จะซอยยาวซอยสั้นซอยอะไรก็เรื่องของคุณ <laughs> อร่อยรับรอง เสร็จแล้ว แค่กระเทียม
เอาครับ
กระทะเหมือนจะร้อนแล้ว
อืม
ร้อนแล้ว
เราก็เตรียมมาเจียวให้หอมๆเหลืองๆครับ
ใช่
นี่ฮะสีเริ่มจะเปลี่ยนไป
เมนูนี้ทำไม่ยาก ง่ายๆ แต่ว่าได
ได้คุณค่าเนาะ
้
ได้คุณค่าทางอาหารไง
คุณค่าทางสมุนไพรเพิ่มขึ้น
ใช่ใช่
มันได้ความแตกต่าง ปลาทอดมันก็เมนูเดิมๆบ่อยๆอะไรอย่างนี้มันก็เบื่อใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
ได้แล้ว ขิงนะจ๊ะ
ขิง
ใส่ไปเลย
อื้อหือกลิ่นหอมมากเลยครับ
หอม ให้ขิงสุกกับน้ำมันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็บางอันใหญ่หน่อยไม่เป็นไร
ใช่
ทำทานเองที่บ้าน ถ้าเป็นร้านอาหารอย่างเป็นทางการก็จะทำให้สวยสวย
อื ม
เครื่องปรุงจะไม่ได้ตวงนะ จะใส่ตามความถนัดที่อ้อมีอยู่แล้ว
อือฮึ อือฮึอือฮึ
นับเหยาะได้ประมาณ10เหยาะ ไม่ค่อยได้ชั่งตวงวัด
น้ำมันหอยครับ
ใช่
แล้วก็เต้าเจี้ยวครับ
เจียว เต้าเจี้ยวถ้ามีปัญหาเคล็ดลับใช้ตะเกียบ
อืม
ถือไว้ก่อนเผื่อต้องใช้อีกไม่เป็นไร
โอเค
พอแล้ว
เราก็กะเอานะครับกะเอา
เต้า ใช่ใช่
แต่ถ้ายังไงถ้าต้องการสูตรแบบละเอียดก็ inbox คือ ผ่าน สอบถามทางข้อความมาได้เลยนะครับ
ได้ได้
เราก็จะบอกเป็นพิเศษเลยนะครับ
ใช่
เพื่อนๆพี่ๆ
เพื่อไม่ให้เสีย
ใช่ก็เราก็ผ่านทางข้อความได้เลยครับทางช่อง YouTube นะครับ เราก็จะบอกละเอียดยิบ นี่ครับ กลิ่นหอมมากครับบอกตรง
ง่ายๆ ใส่น้ำตาล
ไอเมนูนี้ดีมากนะกับคนที่เป็นความดันเบาหวาน
ใช่
ไขมัน
ขอชิมนิดนึง
ได้ครับ แต่กลิ่นหอมมากเลยหอมมาก หอมมากจะออกหวานๆหน่อยได้ไหมฮะ
เออ หวานนิดนึง
ครับ
เวลาทอดปลาก็ให้ระมัดระวังว่าปลากับอันนี้ต้อง balance ไม่ใช่มันจะเค็ม
อืม
ประมาณนั้น อันนี้ก็น่าจะใส่แค่นี้
ครับ น้ำตาล1ช้อนใหญ่
ช้อนใหญ่
ช้อนกินข้าวครับ
ใช่ ให้มันเดือด ปุ๊บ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  ทีนี้ครบพริกแล้ว
พริกครับพริก
ใส่ไปเลย
โอ้ดูด้วยครับสีสัน
<laughs>
สวยงามมาก
จะเผ็ดก็ตอนที่เราโดนพริกนี่แหละถ้าไม่อย่างนั้นก็ไม่เผ็ด
ใช่ใช่แต่ว่าขิงก็เผ็ดอยู่แล้วนะเผ็ดแบบร้อนๆอ่ะแบบ
ร้อน ขิงร้อน
ใช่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 
แต่ไม่เป็นไร กินได้
แต่ชอบอยู่แล้วครับชอบผมชอบแบบนี้ รสชาติดี
อร่อยเวอร์ อร่อยเวอร์เคี่ยวให้น้ำขิงมันออกมานิดนึง
ไฟนี่คือปรับไหนครับปรับแก่หรืออ่อน
ไฟกลาง
ไฟกลางๆนะอ๋อ
ใช่ แต่วันนี้รู้สึกจะเบาไปหน่อย
แต่ถ้ามันเดือดปุบๆนี้ก็โอเคผ่าน
<laughs> ใช่ผ่านสบายสบาย
ครับ เอาง่ายๆครับอยู่เนี่ย
เอาน้ำนิดนึงเพราะว่า
นิดนึง
จะได้เอาราดข้าว
ใช่ใช่ใช่
เดือดอีกทีก็เสร็จแล้ว
จริงๆก็ใส่ปลาใช่ไหม
ใช่ ปลาอันนี้
นี่ครับพระเอกของเราโอ้โห
แป๊บนึงนะ
ใช่
ใส่หอมแล้วก็ปิดไฟ เป็นเคล็ดลับ
อืม
เอาเหลือไว้โรยหน้านิดนึง เพราะไม่งั้นมันจะเหี่ยวไป ใส่แล้วปิดไฟนะ
โอเค
เอาปลาไปเอาไปราดปลาเลย
ได้ครับ เราก็ราดปลาคือเป็นอันเสร็จครับเมนูง่ายๆครับวัน่นี้
ใช เออแป๊บนึงนะ
นี่ครับ
จากปลาธรรมดาก็จะกลายร่างเป็น ปลานิลทอดราดซอสขิง
ใช่ ง่ายๆครับสูตรครัวต้นอ้อครับใครๆก็ทำได้ครับไปดูจบ
ใช่ใช่ เพราะว่าเป็นคนที่ทำอาหารทานเองทุกวันแทบทุกมื้อด้วย
ใช่ใช่ อืม
แล้วเราก็อยากแนะนำเพื่อนว่าทำกันง่ายๆไม่วุ่นวาย
อืม อืม ใช่นี่ครับ
อันนี้อาใส่ความสดนิดนึง
อืม
แต่ถ้าเพื่อนคนไหนไม่ค่อยชอบหอมก็ไม่เป็นไร แค่นั้นเรียบร้อย
โอเคครับจบ
อันนี้เดี๋ยวนะ
ปลา
ปลานิลทอดราดซอสขิง
โอเคก็
บายครัวต้นอ้อ
จบละ ขอบคุณครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ